สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับทางช่องปัญญาพระบ้านเหมือนเดิมค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ห้าร้อยแปดสิบสองแล้วนะคะคุณท่าน
วันนี้นะคะมีพระบ้านพระเก่าเก็บแท้นะคะ มาแบ่งปันให้กับท่านได้รับชมไปพร้อมๆกันทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด รายการค่ะ หากวันนี้ท่านใดสนใจศรัทธาอยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นวันนี้นะคะ หมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขสามนะคะ เป็นพระงานสายประกวดค่ะ คุณท่านจะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศไปเลยนะคะเป็นบานใหญ่ของท่านใส่กรอบให้กับคุณท่านเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ เหรียญนี้ปีหนึ่งเจ็ดมีเพียงแค่หนึ่งรายการเท่านั้นนะคะ ท่านใดปิดทันจองทันในวันนี้นะคะ หนูขอแสดงความยินดีด้วยของท่านไม่ควรพลาดนะคะ ได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศเลยค่ะ หรือท่านใดนะคะจะสนใจนะคะ หมายเลขสิบค่ะแจ้งปิดเป็นหมายเลขสิบได้เลยนะคะ ท่านก็จะได้รับองค์นี้ไปเลยค่ะ เป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรน้องท่านองค์งามมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญน้องท่านเลี่ยมให้กับท่านเลยนะคะ กรอบนาๆเลยน้องท่านเลี่ยมกันน้ำนะคะ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรค่ะ หรือท่านใดนะคะจะสนใจนะคะ หมายเลขสิบหกน้องท่านเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยม หมายเลขสิบเจ็ดเป็นพระสมเด็จนะคะ หรือรายการที่ ยี่สิบเอ็ด วันนี้นะคะ เป็นสร้อยน้องท่านมาพร้อมตะกรุดรูปภาพเก่าของหลวงพ่อกวย วัดโคสิตารามนั่นเองค่ะแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้ง่ายๆเลยนะคะท่านแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทาง ส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะ วันนี้ควรปิดให้ทันนะท่านไม่ควรปล่อยหลุดนะคะ มีเพียงอย่างละหนึ่งรายการเท่านั้นท่านใดได้องค์ไหนไปหนูขอแสดงความยินดีล่วงหน้าเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเริ่มรับชมกันที่หมายเลขหนึ่งเลยนะท่าน วันนี้นะคะ หมายเลขหนึ่งขอเปิดด้วยรายการนี้เลยนะท่านเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมานะคะ เป็นเหรียญยอดนิยมได้รับรางวัลที่หนึ่งค่ะ ในงานนิทรรศการการประกวดการอนุรักษ์นะคะ พระบูชาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์ของท่าน ท่านจะได้รับเหรียญนะคะ พร้อมใบประกาศเลี่ยมใส่กรอบไม้ให้กับท่านเลยนะท่านหนึ่งเหรียญเท่านั้นนะคะ สวยสมกับได้รับรางวัลแน่นอนค่ะ ท่านดูนะคะ สังเกตนะคะ รอยจานเหรียญชัดๆค่ะ นี่ค่ะ เป็นเนื้อกระไหล่ทองนะคะท่านรอยจานอักขระท่านชัดนะคะ หลวงพ่อคูณปริสุทโธหน้าเหรียญท่านงามมากๆค่ะ ท่านดูนะคะ ดวงตาจมูกนะคะ หน้าเหรียญลายเส้นคมลายเส้นลึกของท่านรอยจานนะคะ เป็นจานมือค่ะ นี่ค่ะ ต่อโค้ดด้านหน้านะคะ รายการนี้ท่านใดรับวันนี้ปล่อยแบ่งปันให้เลยนะคะ ที่เก้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ เก้าร้อยบาทพร้อมส่งนะท่าน จะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ มาดูเหรียญกันชัดๆค่ะท่าน นี่ค่ะงามมากๆเลยนะคะ ถ่ายจากกล้องสดค่ะหน้าเหรียญท่านชัดนะคะ ลายเส้นคมค่ะ ท่านดูนะคะ ตรงลายเส้นตรงร่องน้ำหมากน้องท่านคมๆเลยนะคะ นะคะลายเส้นตรงร่องน้ำหมากคมๆเลยนะท่านตัวหนังสืออักขระท่านชัดค่ะ ด้านหน้าต่อโค้ดนะคะ รายการนี้ได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศเลยนะคะ แบ่งปันให้เลยที่เก้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ เก้าร้อยบาทนะคะท่าน นี่ค่ะ ด้านหลังนะท่านมีโค้ดนะคะ อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาค่ะ เป็นรุ่นพิเศษเป็นปีหนึ่งเจ็ดนั่นเองของท่าน ท่านใดศิษย์สายตรงหลวงพ่อคูณนะท่านเหรียญงามแบบนี้ต้องไม่พลาดนะคะ ไม่ควรปล่อยผ่านเลยนะคะ ท่านใดรับรีบโทรเข้ามาได้เลยค่ะ เก้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ มากันต่อเลยของท่านที่หมายเลขสองวันนี้ค่ะ รายการที่สองวันนี้นะคะ ไม่อยากให้พลาดกันเลยนะคะ รายการนี้ขออนุญาตขึ้นใบประกาศให้กับท่านได้ชมเลยนะคะ รายการที่สองวันนี้เลยน้องท่านเป็นพระสมเด็จนะคะ พิมพ์เจดีเอียงค่ะ วัดระฆังโฆสิตารามจังหวัดกรุงเทพประเภทเป็นพระเนื้อผงนะคะ ในงานนิทรรศการการประกวดการอนุรักษ์พระบูชาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์ค่ะ ท่านจะได้รับนะคะ องค์พระนะคะท่านองค์งามๆนะคะ อยู่ในกล่องแดงติดโบ พร้อมใบประกาศเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเรียบร้อยแล้วนะท่านนี่ค่ะ ติดโบแดงนะคะท่านองค์งามแบบนี้นะคะ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์เจดีเอียงค่ะท่าน องค์สภาพสวยสมบูรณ์ไม่มีหักส้มใดๆทั้งสิ้นน้องท่านท่านดูนะคะ เกศทะลุซุ้มค่ะ อกท่านเต็มฐานท่านเต็มมวลสารเดิมๆเลยนะคะ พุทธคุณท่านล้นหลามค่ะ ท่านใดตามหาตามเก็บพระสมเด็จสวยๆสักรายการนะคะ รายการนี้นะคะปล่อยแบ่งปันให้เลยนะคะที่เก้าร้อยบาทค่ะ เก้าร้อยบาทเท่านั้นเลยน้องท่านมารับชมพิจารณาพระสมเด็จรายการนี้ไปพร้อมๆกันค่ะท่านสวยตรงตามรูปแน่นอนค่ะท่าน นะคะท่านใดตามหาพระสมเด็จสวยๆสักรายการเก็บไว้ศึกษาเก็บไว้สะสมน้องท่าน องค์สภาพสวยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่มีบิ่นไม่มีแตกหักไม่มีหักส้มใดๆทั้งสิ้นน้องท่าน สวยสมกับได้รับรางวัลแน่นอนค่ะ เป็นพิมพ์เจดีเอียงนะคะท่าน รายการนี้นะคะ เก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ ได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศของท่าน มาดูด้านหลังให้ชมกันชัดๆนะคะท่านตัดสินใจให้ไวนะคะ ท่านใดได้ไปในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะท่าน ได้ของดีพระบ้านนะคะท่าน นี่ค่ะ ได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะ รายการนี้นะคะ ท่านจะได้รับองค์พระนะคะ พร้อมใบประกาศเลยนะคะท่านเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยนะคะ แบ่งปันนะคะที่ เก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ เก้าร้อย บาทพร้อมส่งนะคะ อนุญาตเก็บเลยนะคะ ต่อไปค่ะมากันที่รายการที่สามนะคะท่าน หมายเลขสามวันนี้นะคะ ก็สวยไม่แพ้กันค่ะ นะคะท่านดูนะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังโฆสิตารามกรุงเทพนะคะ ประเภทเป็นพระเบญจภาคีของท่าน ในงานเทศกาลการประกวดการอนุรักษ์พระบูชาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์ค่ะ ท่านจะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยนะคะ รายการนี้ท่านได้รับนะคะ เป็นพิมพ์ใหญ่ค่ะ ปล่อยแบ่งปันเลยนะคะ ที่ เก้าร้อย บาทค่ะ เก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยน้องท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ท่านดูนะคะ เนื้องามๆค่ะมวลสารเดิมๆนะคะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของท่าน เก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ นี่ค่ะ มาดูองค์พระชัดๆไปพร้อมๆกันเลยนะท่านรายการนี้นะคะ ท่านดูนะคะ มวลสารเดิมๆคาบคาบไขเดิมๆเลยนะท่าน นี่ค่ะ แขนท่านกว้างนะคะ อกท่านเต็มค่ะ เกศงามๆเลยนะคะ ซุ้มงามๆของท่าน ถ่ายจากกล้องสดเลยนะคะ ท่านเห็นแล้วว่าอย่างไรบ้างคะ องค์งามมากๆเลยนะคะ พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่รายการนี้ค่ะ ท่านใดรับรีบโทรเข้ามาหรือทักข้อความมาได้เลยนะคะ หนูจะดูตามเวลาค่ะ ท่านใดทักมาก่อนได้ไปแน่นอนของท่าน หนึ่งองค์เท่านั้นนะคะ ท่านใดจะมีบุญบารมีได้ครอบครององค์นี้ไปนะคะ พระสมเด็จนะท่าน รายการนี้ปล่อยให้เลยนะคะ ที่ เก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะท่านได้รับองค์พระนะคะ พร้อมใบประกาศเลยนะท่าน ท่านใดสนใจโทรเข้ามาได้เลยนะคะ หมายเลขสามค่ะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังกันนะคะท่าน นี่ค่ะ ด้านหลังทุกกรอบทุกบานจะเหมือนกันเลยนะคะ มีขาตั้งนะท่านแล้วก็สามารถแขวนได้เลยนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันวันนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ มากันที่รายการที่สี่ค่ะ รายการนี้น้องท่านหมายเลขสี่วันนี้นะคะ เป็นพระพิมพ์รัศมีประภามณฑลค่ะ ชุดรวมกรรมการพิเศษของหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่าค่ะอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทนะคะท่าน เป็นเนื้อโลหะผสมนะคะ ท่านจะได้รับทั้งหมดสามองค์นะคะ เป็นพิมพ์ประภารัศมีน้องท่าน นี่ค่ะ สามรายการนี้นะคะท่าน สามองค์นะคะ อยู่ในชุดนะคะ เป็นชุดประภาพิมพ์รัศมีนะคะ เนื้อโลหะผสมค่ะของหลวงปู่สุขค่ะ ท่านใดรับรายการนี้วันนี้ปล่อยให้เลยนะคะ ที่ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่าน ห้าร้อยห้าสิบบาทพอค่ะ แบ่งปันกันไปให้ท่านได้เช่าบูชาได้เก็บศึกษา เก็บสะสมกันนะคะท่าน นี่ค่ะ ท่านใดมีเส้นมีสายมีมุมไปต่อได้ในวันนี้หนูยินดีมากๆเลยนะคะ เป็นหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าน้องท่านจังหวัดชัยนาทค่ะ นี่ค่ะ เป็นพิมพ์ประภารัศมีน้องท่านองค์สี่เหลี่ยมเล็กนะคะ อยู่ในชุดกรรมการท่านจะได้รับทั้งหมดสามองค์ค่ะ และที่สำคัญท่านดูนะคะ ด้านหลังค่ะจะมีรอยจานนะคะ เป็นจานของหลวงปู่สุขน้องท่านรอยจานค่ะ งามมากๆเลยนะคะ เนื้อโลหะผสมได้รับทั้งหมดสามองค์วันนี้แบ่งปันให้เลยนะคะ ที่ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ต่อมาค่ะท่านมากันที่รายการที่ห้านะคะ หมายเลขห้าวันนี้ค่ะ เป็นพระรัตนะนะคะท่านองค์นี้นะคะ เป็นพิมพ์รัตนะนะคะ เนื้อเก่างามมากๆเลยน้องท่านหน้าตาองค์พระท่านชัดนะคะชฎาท่านสวยงดงามค่ะ ท่านได้รับนะคะ องค์นี้พร้อมเลี่ยมใส่กรอบของท่านแบ่งปันให้เลยที่สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นน้องท่านเลี่ยมกรอบหนาๆให้กับท่านเลยนะคะ องค์นี้หนูไม่ทราบที่แน่ชัดนะท่าน ท่านใดสนใจนะคะ แบ่งปันให้วันนี้พิเศษค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเลยนะคะท่าน หน้าตาองค์พระท่านคมๆค่ะ เนื้อพระท่านงามมากๆเลยนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ขออนุญาตปรับไฟสักครู่นะท่าน ต่อมานะคะมากันที่รายการที่หกค่ะ หมายเลขหกรายการนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จนะท่านเนื้อทองเหลืองนะคะ โลหะผสมนะท่าน ด้านหลังค่ะท่านดูนะคะ จะเป็นพระคาถาชินบัญชรค่ะ นี่ค่ะ เป็นพระคาถาเล็กๆนะท่าน พระคาถาชินบัญชรนะคะ ด้านหลังเต็มเลยนะท่าน หากันยากนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ องค์นี้ปอแบ่งปันให้เลยที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเลยนะท่าน ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะท่านรายการนี้นะคะ พระสมเด็จนะคะ ด้านหลังมีพระคาถาชินบัญชรค่ะ ตาของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะ ตาท่านใดไวตาท่านใดถึงนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่เจ็ดค่ะ รายการนี้นะท่านเป็นพระปิดตานะคะ องค์นี้เป็นทองเหลืองค่ะท่าน ด้านหลังเป็นหลังยันยุ่งนะคะ ปิดตาไม่แน่ใจว่าเป็นของหลวงพ่อทับหรือเปล่านะท่าน นี่ค่ะ ท่านใดรับรายการนี้ปล่อยให้เลยนะคะ ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเลยนะท่าน เป็นพระปิดตานะคะ องค์งามมากๆเลยนะท่าน เป็นทองเหลืองนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลขแปดค่ะ รายการนี้นะท่านเป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ รูปหล่อลอยองค์ของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ นี่ค่ะอยู่ในเลี่ยมเก่าๆเลยนะคะท่าน พร้อมหูห่วงเลยนะคะ หลวงพ่อเดิมท่านใดศรัทธานะคะ นครสวรรค์นะท่าน รูปหล่อองค์รอยท่านนะคะ ท่านได้รับปล่อยให้เลยที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทพร้อมส่งเท่านั้นเลยนะคะ มากันต่อค่ะท่านที่หมายเลขเก้าค่ะ รายการนี้เป็นพระปิดตานะคะท่าน องค์นี้ไม่ทราบที่แน่ชัดเหมือนกันนะท่าน เป็นพระเนื้อผงนะคะ เนี่ยค่ะอยู่ในเลี่ยมเก่าๆเลยนะท่าน วันนี้ท่านใดจะโชคดีได้ของดี พระบ้านเก่าเก็บไปนะคะ องค์นี้ไม่แน่ใจว่าเป็นพระปิดตาของหลวงพ่ออะไรนะท่าน นี่ค่ะ น่าจะเป็นพระปิดตากำปั้นนะคะ ของหลวงพ่อแก้วนะคะ ด้านบนก็จะมีสายสิญจน์นะท่าน มีอ่ามีหูห่วงเดิมนะคะ แล้วก็มีผ้ายันผูกนะคะ เป็นพระปิดตากำปั้นของหลวงพ่อแก้วแบ่งปันให้เลยนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ต่อมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สิบค่ะ หมายเลขสิบรายการนี้นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนั่นเองค่ะท่าน องค์หล่อทองเหลืองนะคะ เนื้อผิวงามๆของท่านผิวมันงามเลยนะคะ หน้าตาองค์พระท่านชัดนะคะ พระพักตร์ท่านยิ้มแย้มค่ะ องค์นี้ท่านดูนะคะ เลี่ยมกรอบหนาให้กับท่านค่ะ ได้รับองค์พระพอพร้อมเลี่ยมนะท่าน ไม่ต้องไปเสียเวลาเลี่ยมหรือเสียค่าเลี่ยมที่ไหนแล้วนะท่าน หลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรค่ะ ท่านใดรับองค์นี้ปล่อยแบ่งปันให้เลยที่ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ มากันต่อค่ะท่านที่หมายเลขสิบเอ็ดนะคะ รายการนี้นะท่านเป็นเบี้ยนะคะ เบี้ยแก้หลวงปู่หมุนค่ะ เป็นเบี้ยแก้มาพร้อมห้อยด้วยเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะท่าน งามมากๆนะคะ อยู่ในชุดเลี่ยมนะท่าน ตรงเลี่ยมตรงนี้ก็มีหูห่วงนะคะท่าน แล้วก็มีผ้ายันนะคะ เบี้ยแก้ลูกใหญ่เม็ดใหญ่ๆเลยนะท่าน ด้านในก็จะเป็นขดลวดนะคะ งามมากๆค่ะ เวลาเขย่าเบี้ยแก้นะคะ ก็จะรู้สึกว่ามีประหลอดภายในเบี้ยด้วยนะท่าน นี่ค่ะหลวงปู่บุ อ่าขออภัยด้วยนะคะท่านเป็นเหรียญหลวงปู่บุญนะคะ นี่ค่ะเหรียญหลวงปู่บุญนะคะ มาพร้อมเบี้ยแก้หลวงปู่บุญค่ะ บูชาหนึ่งได้ถึงสองเลยนะท่าน นี่ค่ะ วัดกลางบางแก้วนะคะ ด้านหลังเป็นเป็นหลังยันห้าวท่าน หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วมาพร้อมเบี้ยนะท่าน เบี้ยด้านหลังก้นเบี้ยตรงนี้นะคะ ก็จะมีรอยจานหลวงปู่บุญด้วยค่ะ ของดีนะคะ เบี้ยแก้นะท่าน ควรมีเก็บไว้นะท่าน นี่ค่ะขจัดโรคภัยนะท่าน ปกป้องพันอันตรายใดๆนะคะท่านเหรียญนะคะ แล้วก็เป็นเบี้ยแก้ค่ะ เบี้ยแก้นำโชคนะคะ ของหลวงปู่บุญค่ะ ท่านได้รับนะคะ รายการนี้ปล่อยแบ่งปันให้เลยที่หกร้อยบาทค่ะ หกร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นนะคะ ได้รับเบี้ยพร้อมเหรียญหลวงปู่บุญนะท่านหากันยากนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลขสิบสองค่ะ รายการนี้นะท่านเป็นมีดหมอนะคะ ยาวประมาณสี่นิ้วนะท่านน่าจะประมาณสี่นิ้วนะคะ เป็นของหลวงพ่อเดิมของท่านเหรียญเป็นมีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะคะ ให้ดูตรงนี้นะคะท่านตรงนี้ก็จะเป็นแหนเงินนะคะด้ามฝักนะคะ เป็นไม้นะคะ งามมากๆเลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะ นี่ค่ะ เล่มนี้เลยนะคะ ท่านดูนะคะ หน้าเกี้ยวสวยๆค่ะ ตรงใบมีดนะคะท่านก็จะต่อโค้ดลงยันต์ท่านใบมีดเป็นเกี้ยวงามๆเลยนะคะ ของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ เล่มนี้นะคะ มีเพียงแค่หนึ่งเล่มเท่านั้นนะคะ หากท่านใดสนใจเล่มนี้นะคะ ขอปล่อยแบ่งปันให้เลยนะคะ ที่หกร้อยห้าสิบบาทค่ะ หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยน้องท่าน ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ เล่มนี้นะคะ หมายเลขสิบสองค่ะ หากสนใจโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ มากันต่อค่ะท่าน ที่รายการที่สิบสามนะคะ หมายเลขสิบสามรายการนี้ค่ะ เป็นตะกรุดนะคะ ตะกรุดรายการนี้นะคะท่านมาพร้อมเหรียญนะคะ เป็นเหรียญผ่าปากค่ะ เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ของหลวงพ่อทวดวัดช้างให้น้องท่าน เนื้อทองแดงเก่าๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ลายเส้นคมๆลึกๆเลยนะท่าน มาพร้อมตะกรุดนะคะ ให้ดูด้านหลังเหรียญค่ะ เป็นงานเลื่อนสมณศักดิ์ปีศูนย์แปดน้องท่าน ตะกรุดรายการนี้ท่านได้รับนะคะ ของหลวงพ่อทวดขอปล่อยแบ่งปันเลยนะคะ ที่ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะท่าน ได้ตะกรุดพร้อมเหรียญเลยนะท่าน เหรียญพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ต่อมานะคะท่านมากันที่รายการที่สิบสี่ค่ะ หมายเลขสิบสี่รายการนี้นะคะเป็นเหรียญ เหรียญฉลุนะคะท่านของหลวงปู่ทิมอิสริโกนะคะวัดระหารไร่จังหวัดระยองค่ะ เป็นทองเหลืองน้องท่านเป็นเหรียญลายฉลุหลวงปู่ทิมนะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบของท่านเลี่ยมกรอบใสๆเลยนะคะนี่ค่ะเป็นเลี่ยมกรอบกันน้ำค่ะเป็นเหรียญปีหนึ่งแปดนะคะท่านด้านหลังเป็นหลังยันห้าค่ะลายฉลุนะคะ ลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่ทิมท่านเยอะท่านใดนะคะสายหลวงปู่ทิมของท่าน รายการนี้ปล่อยแบ่งปันให้เลยนะคะที่ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทนะคะหากท่านใดสนใจหลายองค์หลายรายการของท่านโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะแม่ค้าใจดีคุยง่ายค่ะจัดส่งฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะรายการไหนยังอยู่พร้อมปิดการขายให้ทันทีของท่านต่อมานะคะมากันที่รายการที่สิบห้าค่ะรายการนี้นะคะท่านเป็นหลวงพ่อสดนะคะพระผงของขวัญหลวงพ่อสดปากน้ำท่านเป็นรุ่นแรกนะคะเคลือบชะแลกกับท่านท่านดูนะคะเลี่ยมกรอบ กันน้ำให้กับท่านเลยนะคะเก็บองค์พระได้ยาวๆได้นานๆเลยนะนะคะท่านไม่ได้เลี่ยมชิดติดองค์พระท่านดูนะคะด้านข้างเลี่ยมหนาๆให้กับท่านค่ะเป็นรุ่นแรกเคลือบชะแลกนะคะด้านหลังของท่านจานนะคะท่านงามๆเลยนะคะชัดค่ะพร้อมห่วงห่วงเดิมๆนะคะท่านใดรับรายการนี้หลวงพ่อสดนะคะแบ่งปันให้เลยที่ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะมากันต่อค่ะที่หมายเลขสิบหกค่ะ รายการนี้นะท่านเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ เหรียญปู่เอี่ยมนะท่านเนื้อกระไหล่ทองนะคะด้านในของท่านแสงไฟอาจจะสะท้อนต้องขออภัยด้วยนะคะมาพร้อมหูห่วงนะคะท่านผ้ายันนะคะท่าน เนื้อกระไหล่ทองเหรียญปู่เอี่ยมค่ะ สวยนะคะท่านด้านหลังเป็นหลังยันสี่ค่ะ ท่านใดรับรายการนี้นะคะปล่อยแบ่งปันให้เลยที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน ห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะคะมากันต่อค่ะที่หมายเลขสิบเจ็ดค่ะรายการนี้นะท่านเป็นพระสมเด็จนะคะพิมพ์ใหญ่วัดระฆังเขาท่านด้านในนะคะองค์ลงรักปิดทองคราบทองท่านเต็มเลยนะคะองค์สภาพสวยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของท่านไม่มีหักส้มนะคะท่านดูค่ะองค์ท่านเต็มฐานท่านเต็มนะคะมาพร้อมเลี่ยมค่ะท่านใดรับนะคะศรัทธานะคะเห็นแล้วชอบเห็นแล้วศรัทธาไม่ควรปล่อยให้หลุดนะคะมีเพียงแค่หนึ่งองค์เท่านั้นปล่อยเลยนะคะที่ห้าร้อยบาทพอค่ะท่าน ห้าร้อยบาทพอนะคะรายการนี้นะคะแบ่งปันกันไปนะคะให้กับลูกค้าช่องปัญญาวันนี้ได้เช่าบูชาได้หาได้เก็บกันนะคะมากันต่อค่ะที่หมายเลขสิบแปดค่ะ รายการนี้นะคะท่านเป็นพระกิ่งไพรีพินาศนะคะเป็นพิมพ์ใหญ่ค่ะพระกิ่งไพรีนะท่าน นะคะเป็นองค์หล่อนะคะท่าน พระกิ่งไพรีพิมพ์ใหญ่ค่ะ ดูตรงเสียนท่านหน้าตาองค์พระท่านชัดนะคะได้รับองค์พระไม่พอองค์นี้พร้อมเลี่ยมค่ะปล่อยให้เลยนะคะที่ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะท่านเป็นพระกิ่งไพรีนะคะเป็นพิมพ์ใหญ่ค่ะองค์งามมากๆค่ะได้รับองค์พระพร้อมเลี่ยมเลยนะท่านหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลขสิบเก้าค่ะรายการนี้นะคะเป็นพระกิ่งปวเรศรห้าค่ะพิมพ์อุดมพูนสุขนะท่านนี่ค่ะใต้ฐานนะคะจะตอกจะตอกนะท่านอักขระไว้ว่าปวเรศนะคะรห้าค่ะ เป็นเนื้อโลหะผสมนะท่านพระกิ่งปวเรศพิมพ์อุดมอาพูนสุขนะคะท่านดูค่ะใบหน้าพระพักตร์ท่านยิ้มแย้มนะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบลงยาด้วยนะท่าน นี่ค่ะตอกโค้ดด้านหลังเป็นรห้านะคะเป็นพระกิ่งปวเรศนะคะ พิมพ์อุดมพูนสุขนะคะปล่อยแบ่งปันเลยนะคะหกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยบาทพร้อมส่งนะท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ องค์ใหญ่ๆเลยนะท่านมากันต่อค่ะที่หมายเลขยี่สิบค่ะ รายการนี้นะท่านเป็นกะลาแกะของหลวงพ่อน้อยนะคะ กะลาแกะหลวงพ่อน้อยนะท่านเป็นราหูอมจันทร์นะคะ นี่ค่ะด้านบนนะคะมีสายสิญจน์มีผ้ายันนะท่าน กะลาแกะหลวงพ่อน้อยนะคะ ตรงกลางตรงนี้นะท่านองค์ลงรักปิดทองนะคะท่านใดรับรายการนี้กะลาแกะแบ่งปันให้เลยนะคะที่ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะท่านมีคราบทองแผ่นทองนะคะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะท่านขอปิดท้ายด้วยนะคะสร้อยเส้นนี้ค่ะ มาพร้อมนะคะท่านเป็นตะกรุดของหลวงพ่อกวยและรูปภาพของหลวงพ่อกวยนะคะเป็นสร้อยคอนะคะท่านท่านใดสนใจนะคะเป็นตะกรุดถักเชือกเดิมๆเลยนะท่าน ท่านใดสายเครื่องรางสายวัตถุมงคลไม่พลาดนะคะท่านมาพร้อมห้อยรูปภาพของหลวงพ่อกวยรายการนี้ค่ะ นี่ค่ะให้ดูด้านหลังกันนะคะท่าน เป็นกรอบรูปเดิมๆนะคะแล้วก็มีตะกรุดนะคะสร้อยคอนะคะท่านองค์นี้หนูไม่แน่ใจนะท่านนี่ค่ะ เป็นของหลวงพ่อกวยนะคะ ท่านใดรับรายการนี้นะคะขอปล่อยแบ่งปันให้เลยนะคะเส้นนี้นะท่าน เส้นนี้นะคะที่ หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยบาทพร้อมส่งนะคะสร้อยเส้นนี้นะคะได้ได้สร้อยไปด้วยแล้วก็ได้ได้ตะกรุดของหลวงพ่อกวยนะคะเส้นนี้ท่านใดสนใจนะคะวันนี้พิเศษให้เลยนะคะที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน หกร้อยบาทพร้อมส่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญาค่ะหากท่านรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะท่านสนใจศรัทธาอยากเช่าบูชารายการไหนให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะหากวันนี้ท่านใดปิดทันจองทันได้องค์ไหนไปนะคะหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะท่านไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่ผ่านนะคะ ฝากกดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูหาพระบ้านรายการดีๆมาปล่อยแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ